นสวัสดีครับ ซ้ายมือเนี่ยเป็นตลาดพ่อพรหมนะครับ เราเดินมาที่ถนนนเรศวร แล้วก็จะเจอสะพานนเรศวรแล้วก็จะมีร้านตรงนี้ฮะสตางค์เนี่ยจำง่ายๆ ผมกำลังมุ่งหน้าที่พัก Stockholm นะฮะ เป็นรีสอร์ท นะฮะที่อยู่ไม่ไกลจาก พ่อพรหมนะฮะถนนนเรศวรเรากำลังหากันอยู่อันนี้ป้ายฤดูจริงๆตรงไปทางนี้เป็นวัดประดิษฐานใช่ไหมที่เมื่อกี้เราแวะไปทานชานมไข่มุก ชามัทฉะที่ร้านเปโกะเปโกะนะจ๊ะก็ไปทางนี้ได้ ตรงไปทางนี้ได้เลยถนนคลองมะขามเรียงเนี่ยนะครับอันนี้ป้ายโอ้ยเทศกาลเมืองฤดูหนาวกำลังจะมาจ้ะ9 ถึง 18นะจ๊ะทุกคน โอ้ยตายตายตายดูสิ มาอีกแล้วนะฮะเพิ่งผ่านไปปีหนึ่งนะฮะ อ่ะเดินต่อไปกำลังหา Stockholm Hostel Resort นะจ๊ะอีก120 เมตรเองจากสะพานนเรศวรตลาดพ่อพรหมนะฮะ เรามาดูกันซิว่าอยู่ตรงไหนอุ้ยบ้านหลังนี้สวยจังเลยทุกคน กำลังคิวรถตู้อยู่ซ้ายมือนะครับใครจะเข้ากรุงเทพ นะฮะ ตอนนี้อีก100 เมตรก็จะถึง Stockholm Hostel นะครับ นี่ เรากำลังดูอยู่นะตอนนี้80 เมตรแสดงว่าโฮสเทลอยู่ไม่ไกลแน่ๆเลย อุ้ยฟ้าแลบ อุ้ยเจอถิงถิงบิงซูด้วย นะฮะ ถิงถิงบิงซูน่ากินมาก นะครับ อีก50 เมตรอยู่ตรงไหนอ่ะ เรามาลุ้นกันทุกคน อันนี้เป็นธนาคารธอส.นะครับอีก40 เมตรทุกคน อันนี้คิวรถตู้ที่จะไปกรุงเทพ
เลี้ยวขวา
เหรอไม่ได้ถาม นะครับ กำลังจะเลี้ยวขวา อ๋อตรงนี้อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไงใช่ไหมอ๋อ Stockholm Hostel นี่ไปติดกับหมาล่าเลยทุกคน ธนาคารธอส.นั่นไงเห็นยัง โฮมบอย นะฮะ Stockholm Hostel นะฮะ อ่ะเดินเข้าไปเลยทุกคน จะเป็นยังไง นะ นี่หมาล่า ตรงนี้ธนาคารธอส. Bike and Car Wash มันคืออะไรอ๋อมันมีโฮสเทล ตรงนี้จ้ะทุกคน
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
จ้า ถึงแล้วมีจักรยานด้วยนะคะ เสร็จเรานะคะจักรยานเราชอบปั่นรอบเมืองจะได้ดูทิวทัศน์วัดเก่านะคะใช้ชีวิตคุ้มค่าให้ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนี่ข้างบนชั้น2นะจ๊ะ ให้ดูคร่าวๆก่อนเดี๋ยวเรามาตามกันที่ EP 2ครับทุกคน นะครับ